สวัสดีค่ะ อยู่กับอิ่สวย Channel ค่ะ อยู่กันที่เกม Alpaca World นะคะ เกมนี้จะเป็นเกมที่เราอยู่ในโลกของอัลปาก้านะคะ อ่า อัลปาก้าคืออะไร เราก็ไม่ค่อยแน่ใจแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่ามันคืออะไร แต่น่าจะเป็นแกะคอยาวนะคะ ก็ดูจากลักษณะมันนะคะ เราไม่ค่อยแบบ <laughs> ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นอัลปาก้าแบบตัวเป็นๆนะคะ เห็นแค่เออในรูปนะคะ ถ้าเห็นตัวเป็นๆเขาอาจจะอธิบายให้ได้ว่ามันคือแกะพันธุ์อัลปาก้าหรือว่าอัลปาก้า แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าใช่แกะหรือว่าเป็นตัวอัลปาก้าเลยนะคะ โอเค เราเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าเนาะ เกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมเลี้ยงอัลปาก้านะคะ Please enter your name โอเค เราก็ใส่ชื่อนะคะ <laughs> ผู้ชอช้างไม่ชัดต้องขอโทษนะคะ เอาชื่อว่า เอ่อ ฟาร์ม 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 ไม่ดีกว่า ฟาร์มดีไหม ฟาร์มก็น่าจะ work นะ แต่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ มีความมีความแบบพูดไม่ชัด แล้วก็พยายามทำให้พูดให้ชัดนะคะ อ่ะ เอาเป็นอันติไก่แล้วกันนะคะ โอเค ชื่อฟาร์มเรานะคะ ชื่อเฟชื่อฟาร์มคุณอันติไก่นะคะ อ่า โอเค อ่า please enter the name first อ้าวเราก็ใส่แล้วนี่นา เอาใหม่นะคะ อ๋อหรือใส่ภาษาไทยไม่ได้ งั้นก็ใส่ภาษาอังกฤษ อันติกิปะเนี่ย อันติกิ อันติไก่ อันติไข่เลยนะอย่างเงี้ย อ่า อันติไข่ก็ได้ค่ะ อันติไข่ โอเค คุณจะเอาชื่อนี้จริงไหม เอาชื่อนี้แหละค่ะ ส่วนไรใครแคร์นี่ อัลปาก้าของเรานะคะ อ่า ยินดีต้อนรับสู่ alpaca world โอเค อ่านอ่านไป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 นี่ก็เป็นตัวแรกนะคะ เป็นอัลปาก้าตัวแรกของเรา เพศผู้ให้ชื่อว่า ชื่ออะไรดี ชื่อ ขมุบขมิบ <laughs> ชื่อขมิบแล้วกันนะคะ คนนี้ชื่อขมิบ ขมิบหวีนะคะ หวีอย่างนี้ได้ปะเอออย่างเงี้ยขมิบหวีนะคะ ขมิบเป็นเนี่ยขมิบ ขมิบ ขมิบอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าต้องขมิบอย่างนี้ ขมิบหวีอย่างนี้ก็ได้ เอ้ยแต่มันอ่านยากเนี่ย มันจะอ่านเป็นยังไงเนี่ย เออ ขมิบคือว่าได้ ขมิบหวี โอเค ขมิบหวีของเรานะคะ คุณจะให้ชื่อขมิบหวีจริงเหรอ เอา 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 เอาอย่างนี้แหละ <laughs> พูด พูดติดติดขัดขัด เรายังไม่เปลี่ยนเหล็กใหม่ต้องเข้าใจนะคะ ว่าเหล็กเก่ามันก็ดันปาก แล้วก็ตอนนี้ฟันที่เคยเอาไปถอนออกค่ะ แบบเป็น เป็นรูกว้างนะคะ แบบรูฟันที่ถอนออกนะคะ ตอนนี้ก็ฟันก็ชิดกันหมดแล้วนะคะ ทำให้พูดลำบากยากกว่าเดิมอีกนะคะ เอาจ้าขมิบหวีอยู่ที่ไหน เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ขมิบหวีอยู่ที่ไหน ขมิบหวีก็อยู่นี่ไง โอเค นี่เราไปหาขมิบหวีกันนะคะ นี่หน้าตาของขมิบหวีของเรานะคะ เอ๊ะตื่นแล้ว อันนี้ที่ไหนเนี่ย ทำไมเจ้าของฉันให้ชื่อว่าขมิบหวีนะ โอ้ ตรงนั้นมีบ้านด้วย ดูมันเดินนะคะ ดูดูทำหน้าหยิ่ง อุ้ย ขมิบหวีนี่ เอ้ย ลืมไปว่าเป็นผู้ชายนี่หว่า ชื่อขมิบหวีทำไมวะ โอ้ย ลืมลืม ตอนแรกใช้ชื่อขมุบ ขมุบ ขมุบ ขมิบ แต่ใช้ชื่อขมิบหวีก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ทัวผู้ชายตัวอย่างก็เป็นกระเทยก็ได้ เออ เป็นสองเพศในตัวเดียวอย่างเงี้ย โอเค เรามาดูที่อันนี้แล้วกัน อ่ะ ยังไม่มีอะไรนะออก อันนี้คืออะไร item อ่ะ ไม่มีอะไรเหมือนกัน เอ้ย มีหมวก ขมิบหวีใส่หมวกสิ ใส่ได้ไหมอ่ะ ใส่ยังไงอ่ะ เล่นไม่เป็นอยู่ด้วยสิ นี่ให้อาหารได้ด้วย อ๋อ นี่ไง นี่ไง มันจะมียูท ยูทแป๊บนึงนะหมวกอยู่ไหน อ้าว มันไม่ขึ้นยูทให้อ่ะ โอเค เราให้ให้ขมิบหวีกินก่อนนะคะ อ๋อ ตอนนี้ขมิบหวียังร่างกายแข็งแรงอยู่เนาะ โอเค ไม่ต้องสนใจนาง อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่ร้านขายของเหรอ อ๋อ ใช่ ร้านขายของมันขึ้น buy กับ sell นะคะ เราจะซื้ออะไรดีอ่ะ อยากให้ขมิบหวีใส่นะ แต่ไม่รู้ใส่ขมิบให้ใส่ให้ขมิบหวียังไงดี เอาเรากลับไปที่ฟาร์มก่อนเนาะ โอเค ในฟาร์มเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีแค่ขมิบหวีตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็อยากจะเพิ่มเป็นอีกสักตัวหนึ่งนะคะ เป็นตัวเมียนะคะ แต่ว่าถ้าเขาอ่ารันเอาเอาอัลปาก้ามาให้นะคะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ตัวเมียหรือตัวผู้นะคะ แต่ถ้าเราซื้อตัวเมียได้เราก็จะซื้อนะคะ เรามาแต่งตัวให้ขมิบหวีดีกว่า โอเค นี่นี่ขมิบหวีใส่หมวกดีกว่าลูก อ้าว นี่ไง ทำไมขมิบหวีไม่ใส่ อ๋อใส่แล้ว โอเค อ่า มีแค่สีดำสีขาวเหรอ อ่า ใส่แล้วนะ ใส่หรือยังดูซิขมิบหวี โอ้ ใส่แล้ว โอ้ ดูเท่มากเหมือนนักมายากลเลย อันนี้มันด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์สเต็ง สเต็งหรือเปล่าอ่ะ เห็นเพื่อนมันเรียกอย่างเงี้ย ถ้า ถ้าผิดยังไงก็ต้องไปไปโทษเพื่อนฉันนะคะ มันบอกฉันเองค่ะ อีนี่มันชอบโกหกภาษาอังกฤษฉันนะคะ แบบฉันบอกให้มันสอนภาษาอังกฤษค่ะ มันสอนฉันอีกคำหนึ่งค่ะ แบบสอนอะไรก็ไม่รู้ของมันนะคะ ทั้งที่มันก็เก่งอังกฤษนะคะ แต่มันสอนภาษาอังกฤษฉันแย่มากเลยค่ะ ฉันจะไม่สนใจมันนะคะ อีกตัวหนึ่งยังไม่มีนะคะ เราต้อง เอ่อทำไงดีอะโอเค ปิดขมิบหวีออกก่อน แล้วก็ขมิบหวีก็เดินอยู่ พาขมิบหวีไปเที่ยวดีกว่า นี่ไป Beginner Hill ฟาร์มใครวะ Beginner Hill เนี่ย บาบาเราไปดูกัน อ่ะ รอโหลดแป๊บนึงเนาะ อ่ะต้องขออภัยนะคะที่หายหน้าหายตาไปตั้งนานเนาะ เพราะช่วงนี้นะคะ ติดย้ายบ้านแล้วก็ติดสอบ ติดเรียนด้วย แล้วการบ้านมันก็เยอะมาก เป็นอะไรที่ทำใจลำบากนะคะในการทำการบ้านครั้งนี้ ส่วนแอมหายไปไหนนะคะ ก็ต้องไปถามนางนะคะ เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่านางหายไปไหนนะคะ หรือว่านางอาจจะอัพคลิปไว้แต่ว่าเน็ตบ้านนางช้าก็เลยอัพไม่ได้นะคะ เน็ตบ้านฉันก็ไม่ได้เร็วนะคะ ก็ช้าเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันอัพได้ค่ะขมิบหวีเดินไม่เร็วมานี่ เออ นี่ให้ขมิบหวีเดินชอบตูดอะเหมือนเหมือนหมาพุดเดิ้ลคอยาวเลยอะหมาพุดเดิ้ลก็คอยาวอยู่แล้วนี่นา แต่มันมันจมูกแบนนะมันดั้งแบนอะจมูกมันไม่ยาวออกมาเป็นเหมือนพินอคคิโออะเฮ้ยก็มีหวีข้างหน้ามีนี้มีไม้ เฮ้ยทำไมดีต้องสู้เหรอ เออต้องสู้ อุ้ยขมิบหวี เออ เอาพลัง นี่ พลังเทอร์โบ ตดเทอร์โบ นี่มันตดกลับมาว่ะ เอาพลังนี้ขี้เทอร์โบ ตายเลยขมิบหวี เก่งมากค่ะลูก เลเวลหนึ่งแล้ว โอเคเราไปต่อนะ อ้าวข้างหน้ามีไม้ขมิบหวีทำไงดีล่ะ อ้าวเราจะไปยังไงดีเนี่ย เขาอยากไป เขาอยากไปขมิบบอกขมิบหวีบอกไม่ไปก็ได้ โอเค พานางกลับบ้านดีกว่า เอากลับบ้านสิลูกกลับบ้าน ถ้าขมิบหวีเรากลับบ้านดีกว่า โอเคอ้าวเจออีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นตัวเมีย อันนามี่เหรออันเนมี่เอามาสู้กัน เอาพลัง ตบพิฆาต นี่ เอาเอาเอาคอฟันดาบเอาคอฟันแทนดาบ เอานี่ เอาคอฟัน ฟันสองทีแถมอีก โอ้ ตายเลยกระเด็นไปเลยคราวนี้ เก่งมากขมิบหวีเลเวลหนึ่งแล้ว <laughs> ต้องรอเลเวลสอง มันอยู่ไหน เดินตามหามันเร็วขมิบหวี อ่ะเดินตามหามัน ต้องมีแถวนี้บ้างแหละ อ่ะมีอีกตัวแล้ว ตัวสีเขียวชื่ออะไร อ๋อ อันนี้ไม่มีชื่ออันนี้ อันนี้ชื่ออะไร พายกรีน โอเค พายกรีนนะคะ ผิวพายกรีนนะคะ โอเค เราสู้ด้วย ขี้พลังมนูนนี่ ตายเลยขี้พลังมนูนของเรา สงสัยน่าจะเหม็นจัดนะคะ โอเค เราเดินทางนี้ ขมิบสีเดินได้ไหมลูก ขมิบหวีนี่หว่า ขมิบสีนะไม่ใช่ อ่ะเจออีกตัวแล้ว ชื่ออะไรอ่ะ อันนี้ อันนิซี่เหรอ อันนิซี่ โอเค อันนิซี่ ต้องเจอตดพลังมนุษย์นี่อ้าวสู้กับเราตดอีกรอบหนึ่งแถมเซเว่นอีเลฟเว่นอ่า เลเวลสองนะคะขมิบสีของเราเหนื่อยไหมลูก <laughs> นางดูร่าเริงนะคะ ดูตูดของนางนะคะ ดุกดิกดุกดิกมาก ดูทางน้ำดีกว่า นี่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  โอ้ยมีมีนี่ชื่ออะไรอ่ะลิปสติกโอ้ชื่อเป็นลิปสติกเหรอ นี่ลิปสติกสวยมากใช่ไหมอันนี้ละกัน นี่ รัดคอแม่งผูกคอตายผูกคอตายผูกคอมัน เอาอีกขมิบสีโอ้ โอเค อ๋อ เราจับ เราสามารถจับสัตว์ได้ด้วยนะคะ อ๋อ นี่คือจับใช่ไหมก็คิดว่าผูกคอมันให้ตายหู อันนี้เราจะโหดร้ายต่ออัลปาก้ามากนะคะ โอเค เราได้อัลปาก้าตัวสีชมพูนะคะ ให้เป็นแฟนของขมิบสีนะคะ แต่ว่าสีมันไม่ค่อยสวยอะอยากได้อีกตัวหนึ่งตัวขาวๆเหมือนขมิบสี ไอ้ขมิบหวีนะคะ ตัวนี้ให้ชื่อว่า อ่า นางจริงๆนางชื่อลิปสติกใช่ไหม เราให้ชื่อว่า เออ มู มูมี โอเค ให้ชื่อมูมีนะคะ นี่มูมี โอเค ให้ชื่อมูมี อ่ะ จัดไป อ่ะเราได้สัตว์ตัวหนึ่งชื่อมูมีแล้วนะคะ โอเค แล้วถ้าเราเจอสัตว์ตัวไหนสวยเราจับกลับบ้านเลยนะคะ เราจะให้เป็นแฟนของขมิบวีนะคะ ขมิบหวีเอาอีกตัวค่ะ ไม่สวยเลย หน้าหน้าตรงกลางได้เป็นสีขาว ไม่น่าเป็นสีม่วงเลย งั้นเราฆ่าเลยดีกว่าตบพลังมนูนี่จบเลยไม่สวย เป็นผู้หญิงอีกต่างหาก ขมิบหวีเราไปหาผู้หญิงต่อดีกว่าลูก เอาสวยๆนะลูก เอาสวยๆนะ นี่นี่ขมิบหวีอุ้ยนางดูร่าเริงมากเลยอะอยากร่าเริงเหมือนนาง อุ้ยตัวนี้ไม่สวยเลยขมิบหวีตัวผู้ชายอีก จับกลับบ้านดีไหมขมิบหวี แต่แม่ครับผมชอบผู้ชายครับ จับเลยดีกว่า จับเลยเลยลูก จะดีเหรอ แต่ว่ามันไม่สวยนะลูกผิว เฮ้ยไม่เป็นไรแม่ เป็นผู้ชายเอาหมด โอ้ เอาอย่างนี้เหรอลูก แม่ดีกว่า ต่อยหน้ามันเลย นี่โอ้โหตายเลยสงสัยเหม็นจริงนะคะ ไปหาต่อ อ่าหาหาหา เราจับได้ตัวหนึ่งนะคะ ชื่อมูมีนะคะ อ๋อตรงนี้ไม่มีเลย อ่ะเจออีกตัวละ เฮ้ย ตัวนี้สวย อ่ะเป็นเพศผู้ชายอีก แม่ คนนี้หล่อแน่นอนครับ โอ้ดูหน้าตาสิ อยากได้แม่ จับกลับบ้านเลย ได้เลยลูก ตัวนี้แม่ยอม อ่ะจับ ฮึบ จับ จับไว้ จับไว้ ขมิบสี จับดีๆลูก อย่าให้มันหลุด จับ จับได้แล้วนะคะ ได้ตัวเพศผู้มาอีกตัวหนึ่งนะคะ ให้ชื่ออะไรดีอ่ะ ให้ชื่อว่า จิ้มจุ่มแล้วกันนะคะ จิม อันนี้มันจิมนะ จิมจุมแล้วกัน จิมจุม โอเค จิมจุมนะคะ ชื่อแบบเกาหลีมาก จิมจุม โอเค อ่า ต่อไปเราหาอีกตัวนะคะ แล้วเราก็จะทำการกลับบ้านนะคะ เอ้ย หาอีกสามตัวแล้วก็กลับบ้านเลยดีกว่า เดี๋ยวขมิบหวีจะเหนื่อยนะคะ อ่า ตัวอีกตัว เพศเมีย ชื่อ เฟิร์นกรีน ไม่เอาดีกว่า ขมิบหวีตดอัดหน้ามัน ไอ้ขี้อัดหน้ามันแล้วก็หนีดีกว่าลูก โห ขมิบหวีโหดร้ายมากเลย มามา ดูทางน้ำซิเผื่อเจอแบบว่าเป็นอัลปาก้านางเงือกอะไรอย่างเงี้ย โอเค เจอไหมอุ้ยเจอว่ะ ไม่สวยเลย ชื่อบลู บลู ใช่บลูหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยชื่ออ่านยากจังเลยบุยเหรอ <laughs> แต่ว่าชื่อข้างหลังอ่านว่าฟุตนะคะ โอเค ตัวนี้ไม่สวย เอ้ย พลังเทอร์โบของกี้จะหมดแล้ว ใช้พลังตดบ้างดีกว่า นี่ ทีเดียวก็สลบ ข้ามน้ำได้ไหม เอาข้ามได้เหรอ นี่เพิ่งรู้เนี่ยว่าข้ามได้ไปข้ามน้ำกันไปหาอีกฟากหนึ่ง นี่เรามาหาผู้หญิงถึงอีกฟากหนึ่งเลยเนี่ย ข้างหน้ามีทางเดินด้วย เดินได้หรือเปล่า โอเค โอ้แม่ไม่เห็นมีผู้หญิงเลย อ้าว เจอแล้ว อุ้ยสวยอ่ะ เพชรผู้ แม่เอาเลยแม่ผู้ชาย เก็บไว้เยอะๆ โอเค เพชรผู้ชาย อ่า มีคนใส่ข้อความบนไลน์จะนะคะ จับเลยเหรอลูก โอเค จับเลย นี่ได้อีกตัวแล้วนะคะ จับจับ ปล่อยนะ ปล่อยผมเดี๋ยวนี้นะ ผมไม่อยากอยู่กับอีแต๋ว <laughs> หึม ยังไงแกก็ต้องเสร็จ มีจิ้มจุ่มแล้วคนนี้ชื่อ ยำ ยำแหนมนะคะ ไม่เอานี้มันเป็นแยม ยำ แหนม แหนม ยังไงดีอะ H อย่างนี้เหรอ ยำแหนม มันก็ไม่น่า work นะ ยำแหนม ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เป็นยำน้ำมาดิ ยำน้ำ ยำน้ำ ยำแหนม อย่างนี้เหรอ แป๊บนึงนะ อันนี้ยำนะเนี่ย ยำ แหนม อย่างเงี้ยเหรอ ฉันไม่รู้ว่าเขียนยังไงนะ ยำแหนมภาษาไทยอ่ะ นี่ เอาชื่อภาษาไทยก็ได้ ไม่เห็นต้องเขียนชื่อภาษาอังกฤษเลย นี่ ยำแหนม โอเค ยำแหยมไม่เกี่ยวแล้วนะ มันแหยมไม่สุทร อ้าว ให้ใส่ชื่อภาษาอังกฤษ อืม อยาก อยากเอาชื่อยำแหนมไปด้วยสิ อ่ะ ยำ ยำแหนมก็ได้ เขียนมั่วๆแล้วกัน ยำแหนม นี่ อ่ะ ยุมแหนม <laughs> ยำแหนมนะคะ ไม่ยุมแหนมนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เราไปหาจับดีกว่า ผู้ชายเลยชื่อยำแหนม <laughs> ถ้าฉันไม่รู้ชื่อยำแหนมนี่ฉันตกใจตายเลยเนี่ย ไม่เห็นแปลกเลย นี่อันปาก้าตัวนี้ชื่อขมิบหวีเลย อุ้ยตัวนี้สวยอ่ะ เป็นผู้หญิงด้วย จับให้ยำแหนมละกัน เอาเป็นผัดไทยแล้วกันตัวนี้ นี่ อุ้ย อุ้ยขอโทษ จับมันดีกว่า โอ๊ย โอ๊ย เมื่อกี้ไปเผลอไปตดอัดหน้ามันนะคะ โอ๊ยขอโทษนะลูก ไม่น่าเลย ยำแหนมอดมีเมียเลยคราวนี้ โอเค มาจับฝั่งนี้บ้างดีกว่า เผื่อเจอตัวสวยกว่าตัวเมื่อกี้ โอ้ เจอแล้ว โอ้ สี สีบาดตาบาดใจมาก จับเลยดีกว่า นี่ อะไรอะ อ๋อ คือคือแบบว่าเอามันจับไม่ได้ใช่ไหมโอเคยำแหนมจัดการตดอันหน้ามัน อุ้ยมันอืมมันสู้เนี่ยโอเคตายแล้วนะโอเคสลบแล้วนะคะยำแหนมกับฟาร์มมันดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ขมิบหวีกับฟาร์มกันเดี๋ยวเราไปหายำแหนมแล้วก็ไปหามูมีแล้วก็ไปหาจิ้มจุ่มกันนะคะจิมจุ่มนะคะเป็นคนเกาหลีค่ะไหนจิมจุ่มอยู่ไหน อุ้ยเหนื่อยแล้วสิอ่ะกินกินแล้วกันหาก่อนอะไรช่วยนางได้ตอนนี้นางร่างกายอ่อนเพลียมากโอเคแข็งแรงแล้วไปหามูมีนะคะนี่คือมูมีนะคะเป็นเพศเมียนะคะมูมีนี่น่ารักใช่ไหมล่ะส่วนนี้ก็คือจิ้มจุ่มนะคะหรือว่าจิมจุ่มของเรานะคะเป็นอัลปาก้ามาจากโคเรียนะคะมาจากเกาหลีค่ะมาจากแดนโอปป้าอันนี้ยำยำแหนมนะคะเป็นอัลปาก้าไทยค่ะพอดีว่าไปเก็บมาได้จากร้านยำแหนมนะคะเขาหายตัวไปประมาณสามสัปดาห์ค่ะแต่พอช่วยเอ่อจับมาส่งร้านยำแหนมได้ร้านยำแหนมไม่อยากเลี้ยงก็เลยเอามาให้ฉันเลี้ยงแทนฉันก็เลยตั้งชื่อว่ายำแหนมนะคะอุ้ยตายตายแล้วจริงๆเลยอีขมิบหวีเนี่ยเดินมาหาผู้ชายเนี่ยนี่ นางเป็นตัวผู้ชายเหมือนกันนี่นาฉันจะทำอัลปาก้าฉันเป็นเกย์แล้วเนี่ยช่องฉันจะกลายเป็นยาโอแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคเราไปเมืองได้ไหมอ่ะ อ๋อถ้าไปเมืองก็คือไปซื้อเหรอมีอัลปาก้า shop ด้วยอ่ะเฮ้ยอยาก shop อ่ะ สวยอ่ะชอบอัลปาก้าตัวเมียแล้วสีคล้ายๆอัลปาก้าชายตัวเนี้ยตัวเมียไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ <laughs> อยากได้อัลปาก้าสีขาวอ่ะ นี่คืออะไร supply เอาไว้ให้นางกินนะคะแต่ว่าเราก็ยังไม่อยากซื้ออะไรเนาะตอนนี้เรามีพันหนึ่งเราสามารถอัพอะไรได้มั่งอ่ะ พันหนึ่งอัพได้เนี่ยแม็กพราวใช่หรือเปล่าพราวพราวพออะไรไม่รู้อะแล้วก็เอาน่าอัพเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ โอเค อ๋อ อ๋อเรามีอันนี้มันเหรียญไม่พอนะคะโอเคฝั่งนี้มีอะไรให้ถูกๆให้เราไหมไม่มีเลยโหมีแต่สองพันฉันจะหาตังค์จากที่ไหนแล้วเนี่ยฉันยิ่งยากจนอยู่ยากจนเหมือนชีวิตจริงเลย วันนี้
ก็อยากจะบอกว่าถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับกด subscribe เพื่อติดตามให้กำลังใจคนสวยด้วยนะครับ
ใครอยากจะส่ง fan art นะครับ สามารถส่งได้ที่เพจเลยนะครับ ตอนนี้นะครับรับ fan art อยู่นะครับว่าทุกคนวาดสวยมากเลย แต่ว่า fan art ไม่ได้ลงคลิปอา cast เกมนะครับ แต่ fan art จะลงที่คลิป วี เอส นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็เหมือนเดิมเลย วันนี้นะครับ ผมก็ขอลาก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ เดินบิดตูดแป๊บ บ๊ายบาย